ช่วงที่ 2 ของรายการบันทึกสถานการณ์ครับ ช่วงนี้เรามาพูดคุยกันครับกับกิจกรรม Rajavithi VR Run for Life นะครับ วิ่งเพื่อต่อลมหายใจ ทุกก้าวคือโอกาสรอดของชีวิตผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับ รายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเรามาพูดคุยกับนายแพทย์ไพโรจน์เครือกาญจนา รองผู้อำนวยการด้านการแพทย์โรงพยาบาล Rajavithi ครับ ตอนนี้คุณหมออยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
ค่ะ คุณหมอคะสำหรับกิจกรรม Rajavithi VR Run for Life โครงการนี้มีวัตถุประสงค์หลักอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ทางกรมประชาสัมพันธ์ได้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะครับก็ในเรื่องของ Virtual Run นะครับหรือ VR Run Rajavithi Run for Life นะครับก็จะเป็นเรื่องของที่เราจะเป็นการระดมทุนนะครับเพื่อที่จะช่วยในการบริจาคเพื่อสร้างอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินและทำให้อาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินของโรงพยาบาล Rajavithi นะครับ
ครับ
ที่ดำเนินการมาแล้วเนี่ยนะครับแต่ยังไม่สามารถจะเปิดใช้งานได้ครบทุกชั้นนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญอีกด้านหนึ่งก็คือ
อืม
เราอยากจะกระตุ้นส่งเสริมให้ประชาชนนะครับออกกำลังกายด้วยการเดินและการวิ่งอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นเพราะว่าในเรื่องของ Virtual Run หรือ VR Run Rajavithi Run เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่ผู้ที่สมัครนะครับสามารถที่จะเป็นในเรื่องของทั้งการเดินนะครับ ทั้งการเดินการวิ่งนะครับโดยการส่งระยะเข้ามานะครับให้ในระบบของที่ทางสมัครเข้ามาก็คือผ่านไทยรันนะครับก็จะช่วยให้ในเรื่องนี้เนี่ยสามารถเก็บระยะการเดินและการวิ่งนะครับเพื่อที่จะไปรวบยอดนะครับในตอนท้ายที่จะออกเป็น e-certificate นะครับ
ครับ ครับคุณหมอครับพอดีสัญญาณค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชัดนะฮะเดี๋ยวขอต่อสายอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อนะครับเรื่องของ
ค่ะ
การจัดกิจกรรมนะครับ Rajavithi VR Run for Life นะครับมีก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเกรงว่าเดี๋ยว
อืม ค่ะ อืม
พี่น้องประชาชนเนี่ยจะพลาดสาระสำคัญไปนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้ก็เป็นการจัดขึ้นนะครับคือก่อนหน้านี้จะมีการวิ่งนะครับแถวโรงพยาบาล
ค่ะ
Rajavithi แล้วก็วิ่งไปทางโรงไปทาง อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับอันนี้คือการจัดกิจกรรมวิ่งของโรงพยาบาล Rajavithi ซึ่งทำกันมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
สาระสำคัญก็คือว่าวิ่งแล้วเนี่ยก็คือเป็นการได้บุญด้วยนะครับเพื่อต่อลมหายใจทราบกันดีฮะเรื่องของอุบัติเหตุและก็สถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วเวลาเราไปห้องฉุกเฉินในแต่ละโรงพยาบาลสิ่งแรกที่เราจะได้เห็นนะครับก็คือเรื่องของความแออัดเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ที่ไม่เพียงพอนะครับซึ่งการจัดกิจกรรมเหล่านี้เองนะครับก็น่าจะช่วยเหลือนะครับการรองรับผู้ป่วยจำนวนมากได้นะครับครับคุณหมอกลับมาแล้วครับต่อเลยครับคุณหมอครับปัจจุบันอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินหลังเดิมนะครับต้องรองรับผู้ป่วยมากขนาดไหนแล้วก็จะช่วยยกระดับการรักษาได้อย่างไรนะครับจากการจัดกิจกรรมนี้ฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับก็ในอาคารอุบัติเหตุหลังเก่านะครับของเราเนี่ยนะครับก็จะมีผู้ป่วยที่เข้ามารับบริการทั้งหมดเนี่ยประมาณร่วม 70,000 รายต่อปีที่เป็นผู้ป่วยที่เข้ามารับการรับบริการทั่วไปนะครับ
ครับ
ส่วนในเรื่องของการที่ผู้ป่วยต้องนอนในโรงพยาบาลเนี่ยนะครับก็ในตึกหลังเก่าเนี่ยเราจะเป็นแค่อาคารแค่4ชั้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็จะเป็น ที่มีในเรื่องของห้องรักษารับผู้ป่วยรับการรักษาเนี่ยอยู่แค่2ชั้นนะครับซึ่งก็จำนวนอยู่แค่ไม่กี่เตียงนะครับแต่ถ้าในอาคารหลังใหม่นั้นเนี่ยนะครับเราจะมีหน่วยงานต่างๆที่จะร่วมในการรักษาผู้ป่วยอุบัติเหตุและฉุกเฉินนะครับของทุกแผนกอยู่ภายในอาคารเดียวนะครับก็จะเป็นเรียกได้ว่าจะทำให้ครบวงจรภายในตึกเดียวนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีอยู่ประมาณ190เตียงนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็เราก็จะรักษาผู้ป่วยอาการที่มีอาการหนักๆได้เลยนะครับ
อืม
อืม
แต่ถ้าอาการท่านดีขึ้นนะครับเราก็จะวางระบบในการที่จะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลอื่นๆที่จะสามารถทำงานเป็นพันธมิตรร่วมกันนะครับในการที่จะดูแลผู้ป่วยให้รอด ฟื้นกลับคืนแล้วก็มีสภาพเหมือนเดิมนะครับ ในใกล้เคียงเดิมเหมือนก่อนที่จะเกิดการอุบัติเหตุหรือเกิดการบาดเจ็บฉุกเฉินนะครับ
ค่ะ คุณหมอคะสำหรับนักวิ่งที่สนใจอยากจะสมัครแบบ Virtual Run หรือว่า VR ในโครงการนี้มีความพิเศษหรือว่าแตกต่างจากการวิ่งในสนามจริงยังไงบ้างคะ
อ๋อครับก็ถ้าพูดถึงว่าในการที่มาวิ่งในสนามจริงใช่ไหมครับก็ต้องตื่นมาวิ่งในเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่าในกรณีที่เรามาทำสมัครในเรื่องของ VR Run หรือ Virtual Run นะครับก็ ทางนักวิ่งนะครับหรือนักเดินก็ได้นะครับก็สามารถที่จะเดินในช่วงไหนที่ตนเองมีเวลาว่างนะครับแล้วก็ถ้า เป็นไปได้เนี่ยก็คือจะต้องมีในเรื่องของ Smart Watch นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็
อืม
Smart Watch ก็จะมีการวัดระยะทางที่มีการเดินหรือมีการวิ่งนะครับหรือถ้ามีมือถือนะครับโทรศัพท์มือถือก็จะมีแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับก็จะมีการเก็บระยะการเดินการวิ่งนะครับ
ค่ะ อืม
เมื่อเดินหรือวิ่งเสร็จแล้วนะครับหรืออาจจะ มีลู่วิ่งนะครับที่เป็นสายวิ่งสายพานในบ้านนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะถ่ายรูปนะครับระยะทางที่วิ่งในวันนั้นนะครับส่งเข้าไปในระบบของที่ในผู้สมัครของตนเองนะครับก็เราก็จะส่งเก็บเข้ามาข้อมูลนะครับมีการใส่ข้อมูลที่ท่านวิ่งในวันนี้แล้วก็ส่งหลักฐานของที่ท่านได้วิ่งหรือได้ออกกิจกรรมในการเดินหรือเดินสายพานนะครับในวันนี้นะครับ
อืม
ครับ
ก็จะเก็บระยะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับ
อืม
ก็จะเป็นวันที่ครบในเรื่องของการที่เราปิดรับ ตัวเลขของการเก็บระยะทางนะครับ
ครับ
ก็ท่านก็สามารถจะปริ้น นะครับใบประกาศนียบัตรนะครับระยะทางที่ท่านวิ่งของท่านทั้งหมดเลยตั้งแต่วันที่ท่านสมัครจนถึงวันสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ขณะนี้นะครับในระบบเองเนี่ยก็จะมี การแสดงให้เห็นนะครับ ว่าผู้ที่มีเก็บระยะมากที่สุด 5 ท่านนะครับ มีใครบ้างนะครับ ก็นี่ก็เป็นการเล่นสนุกสนุกระหว่างของแต่ละท่านที่จะให้ดูว่าอ๋อแต่ละท่านนะครับ มีการเก็บระยะวิ่งเข้ามาเท่าไหร่ มีเก็บระยะออกกำลังกายมาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผู้ที่สมัครทั้งหมดนะครับ เราก็จะเห็นระยะรวมของผู้ที่สมัครเข้ามาในครั้งนี้นะครับ ได้มีการร่วมกันในการทำความดีนะครับ ร่วมกันในการทำบุญในแล้วก็ได้ออกกำลังกายในการสร้างกุศลของแต่ละท่านแต่ละท่านนะครับ ทั้งหมดระยะทางกี่พันกิโลเมตรนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็เท่ากับว่าการวิ่งครั้งนี้ไม่ได้วิ่งในพื้นที่ถนนเหมือนครั้งที่แล้วที่บริเวณอนุสาวรีย์
อืม
ใช่ครับ
ชัยโรงพยาบาล Rajavithi แต่ว่าเป็นการวิ่งเสมือนจริงผ่านสายพานหรือว่าการเดินอะไรก็ได้ซึ่งจะต้องมีสมาร์ทวอชหรือว่านาฬิกาพวกที่สามารถบันทึกได้ใช่ไหมฮะ
หรือมือถือ ใช่ครับหรือมีมือถือก็ได้ครับเพราะมือถือเดี๋ยวนี้เราก็จะมีการเก็บพวกสุขภาพได้นะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ว่าวันนี้เราเดินไปกี่ก้าวนะครับ
อ๋อ
อืม
ถ้าท่านเดินไปกี่ก้าวท่านก็จะได้ระยะทางกี่เมตรกี่เมตรใช่ไหมหรือกี่กิโลนะ
ครับ
อืม
ครับ ท่านก็สามารถเอาตัวเลขของที่ท่านได้มีการเดินระยะทางเป็นวัดเป็นกิโลเมตร
อ่า
หรือเป็นเมตรนะครับ
ครับ
ก็ส่งเข้าไปในระบบแต่ละวันแต่ละวันนะครับ ก็จะทำให้เป็นการเก็บข้อมูลของการที่ท่านได้มีการออกกำลังกายทุกวันนะครับ
ครับ
ค่ะ
สมัครได้แล้วใช่ไหมครับสำหรับการวิ่ง
ครับ
Virtual Run นะฮะ
ใช่ครับเราเพิ่งเปิดรับสมัครเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ก็ ผ่านระบบทางเว็บของไทยรันนะครับ ซึ่งก็เป็นเว็บที่คิดว่านักวิ่งนะครับ
ครับ
จะมีผู้ที่อยู่ในระบบเว็บไทยรันเนี่ยค่อนข้างจำนวนมากนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บของโรงพยาบาล Rajavithi นะครับ หรือเว็บของ Rajavithi Run for Life นะครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะเห็นรายละเอียดของการสมัครได้ครับ
ค่ะ
ครับ
คุณหมอคะ นอกจากการออกกำลังกายคือแน่นอนอยู่แล้วเราได้เรื่องของสุขภาพนะคะแล้วก็ได้ร่วมบริจาคทำบุญด้วยซึ่งการร่วมบริจาคในกิจกรรมนี้เราจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้างคะคุณหมอ
ครับก็ข้อแรกนะครับ การร่วมกิจกรรมใช่ไหมครับ เราจะมีเป็นแพ็กเกจ
ค่ะ
A แพ็กเกจ B และแพ็กเกจ C นะครับ ในเรื่องของแพ็กเกจ A ก็หมายความว่าท่านสมัครเข้ามาเพื่อรับเสื้อ แล้วก็รับในเรื่องของเหรียญนะครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของ e-bib ในเรื่อง e-certificate นะครับ อันนั้นเป็นเรื่องที่ทุกท่านได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแพ็กเกจ
ค่ะ
B นะครับ ก็จะรับเฉพาะแค่เหรียญนะครับคือไม่ต้องการเสื้อนะครับ
อืม
ก็จะราคาถูกลงมานะครับ หรืออีกแพ็กเกจพิเศษนะครับ ก็จะมีในเรื่องของผู้ที่เคยสมัคร Rajavithi Run for Life มาแล้วนะครับ ตอนที่ต้องมาวิ่งในวันที่ 2 พฤศจิกายน แต่ถ้าในวันนั้นเนี่ยท่านยังไม่ได้มาใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ท่านยังรู้สึกอยากได้เหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญของการที่ท่านได้มาวิ่งร่วมวิ่งกิจกรรมครั้งนี้นะครับ จะเป็นเหรียญที่เราทำด้านหน้านะครับ เราได้รับพระบรมราชานุญาตนะครับ ในการนำพระนามาภิไธยย่อของ
ครับ
สมเด็จพระเทพนะครับสธนะครับ มาประดับอยู่บนเหรียญนะครับ แล้วก็มีความสวยงาม ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูปของตึกอาคารฉุกเฉินที่อยู่กับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ซึ่งก็จะเป็นภาพที่คล้ายๆเสมือนจริงว่าอาคารของตึกเราอยู่ติดอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นเหรียญที่มีความสวยงาม ก็ในกรณีของทางด้านนี้ในประเภทสมัครพิเศษนะครับ ก็หมายความว่าท่านเคยสมัครมาแล้ว ก็นั้นเนี่ยนะครับ ถ้าท่านต้องการจะรับแค่เหรียญนะครับ เราก็จะยังให้ได้นะครับ ก็จะเป็นราคาที่ถูกลงมานะครับ
ครับ
ค่ะ
ในกรณีที่
แล้วก็คนที่ทำบุญ
ครับเชิญ
จะได้ลดหย่อน2 เท่านะครับ
ครับ
อืม
ก็คือว่าผู้ที่ไป ร่วมนะฮะกิจกรรม Rajavithi VR Run for Life สมัครปุ๊บเนี่ยก็จะได้บุญได้กุศลได้ลดหย่อนภาษี2เท่าแล้วก็ได้ออกกำลังกายในตัวด้วยนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไหนครับช่องทางไหนได้บ้างครับ
ค่ะ
มันที่เว็บไทยรันนะครับ แล้วก็ที่เว็บเพจของโรงพยาบาลราชวิถีนะครับ
ครับ
หรืออีกที่หนึ่งก็คือเว็บ เพจของราชวิถี Run for Life นะครับ
ครับ
ทั้ง3ที่นะครับ
อืมครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ Rajavithi VR Run for Life นะครับวิ่งต่อลมหายใจทุกก้าวคือโอกาสรอดของชีวิตผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ อาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินหลังเดิมฮะต้องรองรับผู้ป่วยเป็นจำนวนมากนะครับอาคารหลังใหม่นี้พูดถึงโครงสร้างเนี่ยก็สร้างเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์และอะไรต่างๆเนี่ยยังต้องอาศัยเรื่องของเงินเรื่องของสิ่งต่างๆเนี่ยที่จะมาเติมเต็มเพื่อเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตนะครับให้กับคนไข้แล้วก็พี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการเนี่ยปีหนึ่งปีหนึ่ง70,000
อืม ค่ะ
กว่าคนนะครับห้องฉุกเฉินห้องเดียวแล้วก็พื้นที่แค่นั้นเนี่ยไม่มีทางพอนะครับอันนี้เราทำเพื่อบุญเพื่อกุศลลดหย่อนภาษีได้2เท่าด้วยและเป็นการออกกำลังกายในตัวด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อืม